พบกับช่องน้นไหนที่ลมนะคะ วันนี้ถ่ายเองนะ เอาโทรศัพท์ย่านะโทรศัพท์ตัวเองเสีย ไปเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าตรงไหนตรงไหนเป็นที่บ้านย่ากากากาเป็ดน้ำในคลองตากระจงลอยมามองเพราะในคลองมีหอยปูปลา โอ้โห ไม่มองมองไม่เห็นตัวเองเลยอ่ะ เห็นแต่เสื้อตัวเอง กาบกาบกาบเป็ดอาน้ำในคลองดาวกระจงไหลมองเพราะในคนเห็นปลาปูไปเฮ้ เดี๋ยวจะพาไปกันนะคะ ไปดู เดี๋ยวเรา เราจะนี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นที่นอนย่านะ นี่
บัดที่เขาบอกให้ได้ที่โดนยา
เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่นอนโปนะคะ ที่นอนโปอาจจะมืดหน่อยนะไม่อยากพาไปดู มาดูที่เราจะนอนกันนะคะ ที่เรานอนดูนี่วันนี้จะนอนด้านย่านะคะ เป็นห้องแต่งตัวนอนในห้องแต่งตัว มาดูห้องครัวใกล้ๆห้องแต่งตัว นี่นะคะ ห้องครัวก็มีประมาณนี้เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ นี่ไม่เคยได้ถ่าย เลยมีแต่สมมุติถ่าย นี่ห้องน้ำ นะคะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวเราจะไปตลาดนัดกันนะคะ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าจะออกรถแล้ว เดี๋ยวเราค่อยถ่ายถ่ายบนรถนะคะ เดี๋ยวให้ดูบอลแป๊บนึงนี่นะคะ บอลสีสวยค่ะมีน้อง หมาด้วยค่ะที่ชื่อว่าโดนัท โอ้โห ถ้าลงวันนี้แล้ว ค่ะมีอะไรเหรอคะ เอาใส่รองเท้าไปก้านทุกคน